เมื่อเพื่อนสมัยเรียนคอนแวนต์แต่งงาน วันนี้เปรียวก็เลยมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้กับเพื่อนปุ้มนะคะ โดยงานค่ะจะเป็นพิธีแบบคริสต์คาทอลิก จัดที่อาสนวิหารอัสสัมชัญค่ะ feel ก็จะโรแมนติกมากๆนะคะ และก็ค่อนข้างเข้าทางเปรียวเลย เนื่องจากว่าเปรียวเนี่ยเป็นคริสต์อยู่แล้วเนาะ คือเปรียวกับปุ้มเนี่ยรู้จักกันมานานมากๆนะคะ เกือบจะ 20 ปีได้แล้วมั้ง วันนี้ก็คือดีใจมากๆเลยที่เพื่อนเนี่ยเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว พิธีการในงานก็จะมีมิสซาสมรสนะคะ เริ่มด้วยขบวนเจ้าบ่าวค่ะ และเพื่อนบ่าวสาว การส่งตัวเจ้าสาวที่น่ารักมากๆนะคะ และช่วงสำคัญก็คือการกล่าวคำมั่นสัญญาค่ะ
ข้าพเจ้าอัมโบรซิโอ วัฒนิวพานทอง ขอรับคุณขวัญฤดีแสงสีทอง เป็นภรรยา และขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณทั้งในยามสุขและยามทุกข์ทั้งในเวลาป่วยและเวลาสบาย เพื่อรักและยกย่องคุณ เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่
ข้าพเจ้าขวัญฤดีแสงสีทอง ขอรับคุณอัมโบรซิโอ วัฒนิวพานทองเป็นสามี และขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณ ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ทั้งในเวลาป่วยและเวลาสบาย เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณ จนกว่าชีวิตจะหาไม่
และปิดท้ายด้วยการโปรยดอกไม้ยินดีกับบ่าวสาว พร้อมกับการโยนช่อดอกไม้จากเจ้าสาวคนสวยของเรานะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ายินดีกับปุ้มมากๆนะ ขอให้ชีวิตคู่เนี่ยมีแต่ความสุข happy happy จ้า แต่งนำเราไปแล้วนะ ส่วนดิฉันก็คือพร้อมเข้าโบสถ์แต่งงานมากๆ แต่ยังโสดสนิทนี่สิ ก็คงต้องรอคนที่ใช่กันต่อไปนะจ๊ะ